อบจ.พิษณุโลกมอบถุงยังชีพผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอบางกระทุ่ม วันที่ 22 ตุลาคม 2568 นายมนต์ชัย วิวัฒน์ธานาฒย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยนายชวริต ฉายกูล รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก นายศรายุทธ คชพงศ์ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ว่าที่ร้อยตรีวีรภัทร จีนด้วง เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก เขตอำเภอเมืองพิษณุโลก และอำเภอบางกระทุ่ม และหัวหน้าส่วนราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ได้นำถุงยังชีพขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก จำนวน 777 ชุด ไปมอบเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก จำนวน 5 จุดดังนี้ จุดแรกที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไร่ จำนวน 37 ชุด จุดที่ 2 เทศบาลตำบลห้วยแก้ว จำนวน 150 ชุด จุดที่ 3 เทศบาลตำบลบางกระทุ่ม จำนวน 14 ชุด จุดที่ 4 วัดท่ามะขาม ตำบลไผ่ล้อม จำนวน 286 ชุด และจุดที่ 5 องค์การบริหารส่วนตำบลนครป่าหมาก 254 ชุด โดยในการมอบถุงยังชีพครั้งนี้ มีคณะผู้บริหาร และผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ในอำเภอบางกระทุ่ม ร่วมให้การต้อนรับ